มีแต่กระเจียวอ้อยต้อย แล้วก็หาผักสดริมรั้วตื่มเข้าไปอีก กินบ่หมดดอกใส่ตู้เย็นไว้ หุงไว้หลาย อร่อย น้ำพริกจิ้มแจ่วเผ็ดเผ็ด น้ำพริกธรรมดา เผา คั่ว พริกป่นคั่วธรรมดานี่ล่ะแซ่บ แซ่บแซ่บ เรียบร้อย อาหารเย็นมื้อนี้ เดี๋ยวก็หาผักริมรั้วตื่ม ผักเกษตรบ้านเรา ดอกอัญชันก็แจ่วได้ ผักอีเลิศบ้านเราก็แจ่วได้ บะตูมแขกก็มี บ่อึด อ้อ บักถั่วก็มี บักถั่วอยู่ในตู้เย็น ถั่วก็มี แซ่บแซ่บมื้อนี้